ก็วันนี้ ถือว่าเป็นการ บูรณาการกำลังร่วมกันนะครับ เพื่อ จัดระเบียบนะครับชายหาดจอมเทียนนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับ เทศบาลตำบลนาจอมเทียนนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนนะครับ แล้วก็ ชายหาดเนี่ยก็ถือว่า ทั้งอำเภอนะครับ เทศบาลเจ้าท่าเนี่ย เป็นผู้รับผิดชอบ ร่วมกันนะครับ ในการดูแลที่สาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่ง ชายหาดจอมเทียนนะครับ ปัจจุบันตามที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะครับ มันก็ได้เกิดปัญหานะครับ ในเรื่อง บนพื้นที่ชายหาดจอมเทียนนะครับ ซึ่งมีการถมชายหาดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เลยเกิดปัญหานะครับ ก็ ในเรื่อง ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเรานะครับ เป็นหน้าที่ของอำเภอ เป็นหน้าที่ของเทศบาล แม้กระทั่งทุกส่วนราชการนะครับ ที่จะต้องดูแล ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ ร่วมกันนะครับ ฉะนั้น เรามาบูรณาการร่วมกันวันนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ ให้กับ ประชาชนนะครับ ทุกคนนะครับ ฉะนั้น วันนี้เป็นการปฏิบัติวันแรกนะครับ ที่จะมีการจัดระเบียบ ชายหาดนาจอมเทียนนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วน นะครับ วันนี้ ถือว่าเราจะใช้ กฎหมายก็ว่าได้ในเรื่องการดูแล รักษาความสะอาด นะครับ แม้กระทั่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายจราจรต่างๆนะครับ วันนี้ในการปฏิบัติเนี่ย ผมก็อยากให้พวกเราเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย นะครับ ก็เหมือน เป็นประชาชนร่วมกันนะครับ เป็นประชาชนร่วมกัน ผู้ที่ฝ่าฝืน หรือไม่เชื่อฟังหรือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ย นะครับ ผมก็ ในเบื้องต้นอยากให้คุย ถ้าเราจะต้องปะทะหรืออะไรเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใส่อารมณ์ กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องไป เราให้ถ่ายคลิปหรือวิดีโอไว้นะครับ ฉะนั้น การเบื้องต้นเนี่ยเราใช้วิธีการเจรจาเป็นหลักนะครับ เพราะเขาก็ เป็นคนทำมาหากินคนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นของเราเนี่ยต่อไปเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้าเราไม่จัดระเบียบณตอนเนี้ยต่อไปมันจะสร้าง ปัญหาให้กับพื้นที่ จากที่เรามาเนี่ยแค่เนี้ยจราจรก็ติดขัดแล้วนะครับ แล้วถ้าสู่ฤดูกาลการท่องเที่ยวมีการเปิดประเทศ โควิดเนี่ย เมื่อเบาบางลงแล้วเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย มันจะต้องสร้างปัญหา มากกว่านี้อีกนะครับฉะนั้น เราจะแก้ไขปัญหา ตรงนี้ได้เราก็ต้องปฏิบัติการเริ่มก่อนที่ การท่องเที่ยวจะเข้ามาในพื้นที่อย่างมากมายนะครับตรงนี้ นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะ ลองจัดระเบียบ ขอคืนพื้นที่ชายหาดตรงนี้ก่อนแล้วเรา จะต้องมาเข้าสู่คณะกรรมการ ภายหลังในการพิจารณาต่างๆดูหัวหน้าชุดในการปฏิบัติรับแจ้งผู้บังคับบัญชาลำดับตามลำดับชั้นต่อไปนะครับตรงนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มา ร่วมงาน กันในวันนี้นะครับแล้วหวังว่า เหตุการณ์ จะสะดวกและราบรื่นและมีความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ญาต
ของแผนปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ชายหาดสาธารณะนาจอมเทียนวันนี้ค่ะความเข้มข้นจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างคะ
ใน สองแถวนี้ สองแถวนี้นะครับขออนุญาตเต็นท์แรกเลย
ก็ในเบื้องต้นเนี่ย
ดีไหมครับ เราจะได้นั่งคุยกันเนาะ
เพื่อเป็นการจัดระเบียบนะครับในพื้นที่เนี่ยถ้าเรายังปล่อยไปเนี่ยนะครับ
โอเคนะสองแถวนี้นะครับ เต็นท์ที่สอง
ต่อไปมันต้องเกิดปัญหาในพื้นที่ถ้าไม่มีการจัดระเบียบเนี่ย
เต็นท์ที่สองถัดไปนะครับ ครับขออนุญาต
แล้วมันมีข้อเปรียบเทียบระหว่างเมืองพัทยาเนี่ยพอมาเขต
ตรงกลางหน่อยเป็นตำรวจเนาะเผื่อมีเหตุมีอะไร
นาจอมเทียนแล้วทำไมพ่อค้าแม่ค้ามีความอิสระเสรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปมันก็จะต้องเป็น
นะครับ มันจะมีอีกเต็นท์หนึ่ง สองแถวนี้สองแถวนี้นะครับเต็นท์กองอำนวยการนี่แหละอยู่ตรงกลางเผื่อเพื่อนมีอะไรขอความช่วยเหลือ
ปัญหาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องขอพื้นที่คืน ก่อนแล้วก็จะต้อง
จะได้ประสานมาตรงนี้เนาะพี่เนาะ
มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า
นะฮะ เดี๋ยวสองแถวนี้ขออนุญาตเต็นท์นั้นนะครับพี่
เราจะจัดระเบียบยังไงเพราะเรา เข้าใจหัวอกคนทำมาหากินนะครับ
เดี๋ยวแยกแถวแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนอยู่ตรงนู้นนะครับ
ซึ่งแต่ผมก็กำชับเจ้าหน้าที่แล้วว่าให้ปฏิบัติด้วยความละมุนละม่อม
อีกสองแถวนี้นะครับ
มีการเจรจาทำความเข้าใจก่อนนะครับในการเรื่องขอ
ก็เต็นท์สุดท้ายนู้นนะครับ
คืนพื้นที่
เหลืออีกฝั่งนี้
แล้ว ลำดับต่อไปเนี่ยนั่นเมื่อเราขอคืนพื้นที่ได้เราคงจะต้องพิจารณาจัดหาพื้นที่หรือ
นะ เดี๋ยวไปเสริม เต็นท์อยู่จุดเต็นท์นู้นใช่ไหม
การขอใช้พื้นที่บางส่วน
โอเคน่าจะพอดีกันแหละ
นะครับที่จะให้
โอเค
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีโอกาส
พี่โอมีอะไรชี้แจงครับลูกพี่
ได้ทำมาหากินนะครับตอนนี้เราก็เข้าใจ
โอ้ได้มาร่วมงานกันอีกแล้ว
เศรษฐกิจ
ดูดิ
กว่าแต่โดยส่วนรวมเราก็ต้องดู
งั้นขออนุญาต สั่งเลิกแถวเลยนะครับ
คนส่วนรวมด้วยเพราะต่อไปมันจะต้อง
สั่งทั้งหมดแถว
ปัญหาจราจรหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องตามมาเพราะ
เลิกแถว
การท่องเที่ยวมันผมคาดว่าตุลาเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านครับนั่งพักผ่อนให้สบายใจอย่าลืม
นักท่องเที่ยวจะมาเต็มรูปแบบแล้วมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเนี่ย
ข้าว5 โมงเย็นนะครับ
ฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราขอคืนพื้นที่แล้วแต่ในเบื้องต้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจแนะนำนะครับแล้วก็ตักเตือนแต่ถ้าผมก็กำชับเจ้าหน้าที่แล้ว ไม่ให้มีการปะทะนะครับถ้ามีการปะทะเนี่ยก็ให้ถ่ายวิดีโอไว้หรืออะไรถ้าจะมีการ ขัดขืนคำสั่งนะครับเราคงจะไม่ใช้ อารมณ์ไป ไอ้นี่เขาเราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของคนทำมาหากินด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ
วันนี้การตรึงกำลังจะใช้ระยะเวลาในการตรึงกำลังเอาคืนพื้นที่กี่วันคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะประเมินสถานการณ์วันต่อวันนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเอาโดยเนี่ยจะประมาณ 7 วันก่อนนะครับ แต่จริงๆนะผมคิดว่ามันจะต้องทำให้เหมือนเข้าสู่ภาวะปกติ ผมอาจจะต้อง ดูแล้วต้องอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนด้วย แล้วก็ ให้ทำให้เกิดความเคยชินอย่างเงี้ยนะครับ นะทำให้เกิดความเคยชินในการนี้นี่นะครับ แล้วก็ ในระหว่างนี้เราก็จะต้องหาทางออกเขาได้ด้วยนะครับ
คาดว่าจะได้ความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าในการที่ออกมาตรการนะคะ
เท่าที่พูดคุยเนี่ย บางส่วนเนี่ยได้ความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนเนี่ยก็เข้าใจอยู่นะครับ เข้าใจอยู่นะครับ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจเขาอาจจะต้องหาทางทำมาหากินอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูตรงนี้ให้เขาเหมือนกันนะครับ
ถ้าหากฝ่าฝืนนะครับ
ฝ่าฝืนเนี่ยเราก็ถึงที่ผมว่า ครั้งแรกเนี่ยทำความเข้าใจก่อน แต่ถ้า ยังไอ้นี่ถ้าเกิดมีการขัดคำฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดี ไปตามกฎหมายไปนะครับ ตามกฎหมาย
เรามึงเข้า ไม่เคยเจอ หัวแรกข้าง